อินฟูฟุตบอลผู้ชายในดวงใจพี่โอปอครับสามคน
คนแรกเอาเป็นพี่ใหญ่แล้วกันโหรู้จักกันมานานมาก
ใครครับ
พี่แจ็คเล็ก
อ๋อ
คนนี้คือแบบให้คำแนะนำเป็นกำลัง support นู่นนี่
ครับ
น่ารักมากพี่แจ็คเล็ก คนที่สองเอาเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันมั่งพี่จีโน่คือต้องให้เพราะว่าเขาเป็นคนมีความครีเอทีฟทำงานด้วยกัน แล้วเราก็ไปเห็นว่าเฮ้ยเขาเป็นคนที่แบบหยิบจับอะไรก็ดูเป็นแบบไอเดียเป็น
อ่า
content เป็นแบบ inspiration ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยเก่งดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ ไปคนที่สามครับ
คนที่สามเหรอคะยากเหมือนกันนะ ขนาดมีสองคนนะเนี่ย
ผมให้พี่ห้าคนอ้าวสามแล้วสามห้าคนเลย
ไม่
เยอะไป
เอาเป็นพี่ปาล์มสามบาทห้าบาท
พี่ปาล์มไอ้คนนึงอะผมให้อีกแถบพี่คน
ตอนแรกจะพูดชื่อนั้น แต่พอไปไปนึกถึงแบบ
อนตั้งแต่เข้ารายการ ออกนอกหน้ากับแขกรับเชิญมาก
แพ้ทาง แพ้ทาง working woman นี่
เขาปัดเราทิ้งนะ
เออ พูดแล้วแบบเซ็งมาก
อืม
ไม่เอาละเกมเองไม่เอาละไม่เอา
แค่นี้เอาแค่
ไม่เอา
ไม่ดูคลิปล่าสุด
ไม่เอาเลยอะไรที่เป็นเกมเองช่วยตัดออกให้หมด
โอเค